แกเนี่ยโหดมาก เราให้ความสำคัญกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ มากกว่าเรื่องของการดำเนินการในรูปแบบเดิมๆ สิ่งที่เราให้ความสำคัญมากคือการอยู่ร่วมกับชุมชนได้ชุมชนไม่เดือดร้อน เราเชื่อว่าขยะเนี่ยสามารถบริหารจัดการอย่างเป็นระบบขยะในแต่ละจุดในแต่ละโซนเนี่ยเราจะมีการวิธีการบริหารการจัดการของขยะเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน ขยะมีส่วนผสมหลากหลายรูปแบบมากเพราะงั้นเราก็ใช้เทคโนโลยีที่เราเรียกว่า อี อาร์ ไอ หรือว่าเราใช้ตัว Heat Sensor Mapping ใช้เทคโนโลยีหลายรูปแบบนะครับมาในการดูคุณลักษณะคุณภาพของน้องขยะในแต่ละจุดเพื่อให้ได้จุดเป้าประสงค์ที่เราต้องการก็คือการบริหารการจัดการเพื่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้ได้น้อยที่สุด เรื่องกลิ่นนะครับเราก็จะมีการเพาะตัว อี เอ็ม ของเราเองนะครับก็คือตัวจุลินทรีย์ที่มีคุณภาพแล้วก็เอามาใช้เพื่อในการลดกลิ่นนะครับแล้วก็มีช่วยในการย่อยสลายของตัวขยะด้วยแต่ว่าเราก็มีมาตรการในการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามเรื่องกลิ่นที่จริงเราใช้ตัวเครื่องที่ชื่อว่า e-nose นะครับก็คือเป็นเครื่องที่เอาไว้สำหรับตรวจจับเรื่องของกลิ่นได้กลิ่นเนี่ยเป็นเรื่องของบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่รับรู้ไม่เท่ากันเราก็เปลี่ยนมาเป็นค่าความเข้มข้นของกลิ่นโดยใช้เครื่องมือที่ถูกหลักตามวิทยาศาสตร์เอามาใช้ในการวัดซึ่งเครื่องเนี่ยก็จะมีค่าที่ตั้งไว้ว่าถ้าเกิดถึง แปด โอ ยู ก็จะมีข้อความส่งเตือนมาที่มือถือของสำหรับบุคคลที่เป็น Smell Fighter เราก็มีตั้งทีมที่สำหรับเอาไว้ต่อสู้กับเรื่องกลิ่นถ้าเกิดถึง แปด แต่ละทีมก็จะมีมาตรการในการเข้าไปต่อสู้กับกลิ่นว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้กลิ่นมันลดลงไปได้ สำหรับมาตรการที่เป็นเรื่องการเอาขยะมาใช้เนี่ยลดขยะเนี่ยเราก็มีมาตรการคือการทำเหมืองขยะเราขุดเอาขยะเนี่ยวันหนึ่งแต่ละวันเนี่ยเอามาใช้ตั้งแต่ หกร้อยถึงเก้าร้อย ตันขุดออกมาเราก็จะมาผลิตคัดแยกเอาเป็นรีไซเคิลเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เป็นตัวดินก็จะเป็นพวกเราเรียกว่า soil like material ก็คือว่าตัวที่มีสภาพเหมือนดินเราไปใช้ในการกลบบ่อขยะเพื่อเอาไว้ช่วยลดเรื่องกลิ่นแล้วก็ช่วยลดเรื่องมีเทนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเชื้อเพลิงที่มาจากขยะเนี่ยเราจะส่งเข้าสู่โรงไฟฟ้าของเรา มีกำลังการผลิตอยู่ที่ เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์ ใช้ขยะวันหนึ่งเนี่ยประมาณ สองร้อย กว่าตัน จะเอาตัวขยะเนี่ยมาใช้ผลิตเป็นเชื้อเพลิง แล้วก็มาทำเป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วก็เป็นไฟฟ้าที่ส่งต่อให้กับการไฟฟ้านครหลวง แล้วก็เป็นไฟฟ้าที่เราทุกคนใช้กันอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการนี่แหละครับ ทุกๆปีเราจะมีการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ มากกว่านั้นอีกเรายังทำเรื่องของการตรวจสุขภาพชุมชน ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็จะพบว่าแต่ทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีใครที่มีผลกระทบทางด้านทางเดินหายใจ ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายสุขภาพใดๆนะครับ สิ่งที่เราให้ความสำคัญมากคือการอยู่ร่วมกับชุมชนได้ ชุมชนไม่เดือดร้อน เราต้องเป็นส่วนร่วมกับชุมชนของสมุทรปราการ ชุมชนของพื้นที่ครับ